มาหาเก็บผักไปใส่ก้อยกุ้งจ้ะพี่น้อง สะระแหน่ หาจังปลูกจ้ะพี่น้องยังแตกบ่หลายจ้ะ เด็ดให้เธอแตกจ้ะ กุ้งสดสด ของเรา จะมาก้อยกุ้ง ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเราก็จะมาก้อยกุ้งเต้นจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ หอมข้าวคั่ว คั่วห่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บพามากิน ก้อยกุ้งเด้อจ้า กุ้งเต้นจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้สลบเบิดแล้วจ้ะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า ผักแกล้มของเราก็มี ใบ ผักติ้วจ้า แล้วก็สะระแหน่จ้าพี่น้อง สะระแหน่ นี่จ้ะ หัวปลีจ้ะ แล้วก็ขาดบ่ได้จ้ะ เข้ากันคักกับกุ้ง ก้อยกุ้ง อันผักแพรวจ้ะพี่น้อง ผักแพรวก็ปลอดสารคักจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆนำกันจ้า กินข้าวเหนียวมาจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้า คุยคำใหญ่ๆเบิ่ง นี่จ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง กุ้งเพิ่นไปเลาะใส่ลอบใส่ใส่มาเด้อจ้ะ อยู่แถวบ้านแล้วจ้ะ เพิ่นไปใส่อั่น นำหนองจ้ะพี่น้อง ได้มาสดสดเลยจ้ะ แล้วมาก้อยจ้ะพี่น้อง หอมข้าวคั่วแรงพี่น้อง แซ่บ อืม อืม มาเลยจ้า เอากล่องข้าวมาซุมกันจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งจานบักใหญ่หนึ่งจ้า อืม มากินซอยกันจ้า มันสิบ่เบิดจ้าพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงเผ็ดพี่น้อง ยำผักติ้วใส่ส้มส้ม คัก สะระแหน่ก็หอมจ้ะ มีแต่ผักเราเองจ้ะพี่น้อง ปลอดสารพิษจ้ะ บักพริกนี่ก็บักพริกเราเองเลยจ้ะเนาะ ลองเบิ่ง อืม หอมฮ้อยบัดหนึ่งพี่น้อง อื้อหือ กุ้งสดอีหลี เต้นออกหัวปากพี่น้อง แนวกินธรรมชาติบ้านเราจ้ะนี่จ้ะ หานำธรรมชาติจ้ะ หานำห้วยหนองคลองบึงจ้ะพี่น้อง กินอยู่เถียงนาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ลมอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้นอ้าวจ้ะมื้อนี้ กินมูมมามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อย่าถือสากันเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่กินกุ้งดิบ กุ้งน้อย กุ้งเต้นก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง ของแซ่บอยู่นำผู้มักเนาะจ้ะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จั่งซี้กะแซ่บกะกินเบิดแล้วเด้อจ้า ขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้เนาะจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้จั่งซี้กะแซ่บแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้จั่งซี้กะแซ่บเฮ็ดคลิปต่อต่อไปจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า